โอเคเข้าแถวให้หมดครับแปด มาจริงเท่าไหร่ครับแปดครับแปดครบนะครับ ของประคำหกมาจริงเท่าไหร่ครับ ยังไม่มาดินแดงยังไม่มานะครับ
มีมีมันมีตกมาตอน
ของนนดินแดงเนี่ย สรุปแล้ว ผู้หญิงไปได้บอก มันสรุปดินแดงเหลืออีกสามโลถึงครับแป๊บเดียว อ่าไม่เป็นไรนะ
ขาน นะครับของเรา
เวียงชัย
เวียงชัยของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านกรวดนะครับให้ทำการลาดตระเวนทั่วทั้งพื้นที่จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่เป็นเพื่อนกับพวกเรานะครับส่วนอาหารนะครับอาหารเย็นอาหารเช้า เที่ยง นะครับทางจุดปฏิบัติการประจำหมู่บ้าน งดเว้นการออกพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตออกพื้นที่เขตที่ได้รับมอบหมายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับยกเว้น
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมท่านนายอำเภอนะครับ ที่ ต้องเรียกนะครับกำลังทางนี้ก็เนื่องด้วยนะครับกำลังของสมาชิกกองอาสารักษาแดนอำเภอบ้านกรวดที่ห้าเป็นปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสามนายนะครับก็อยู่ใกล้เบิร์มนะครับที่ประชาชนต้องวิ่งเข้าไปเมื่อมีเหตุรวมทั้งเราด้วยนะครับไปอยู่ที่ไหนเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเรา เคลียร์พื้นที่นะครับให้ทางให้ชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะในแต่ละหมู่บ้านจะมีชรบอยู่นะครับสิบห้าลาม้าช้างต่างๆที่เขาเอาไปไม่ได้ด้วยความรวดเร็วตัวเข้าไปแต่ทรัพย์สินเขาอยู่เหล่านั้นแหละสิ่งที่ท่านต้องไปดู
เอาเอากระเป๋าข้างในมา ไม่ไปไปทำไม มันมันไม่มี
ตัวเลยนะ ไม่เอาไงตัวมาเลย
ทางเราไปนั่นแหละคือไป
ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับวันนี้เป็นการบูรณาการดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยท่านปิยะปิจนำนะครับได้สั่งการให้มาช่วยในเรื่องที่ประชาชนอพยพไปแล้วร่วมกับชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ปลอดภัยนะครับตำบลกระสุนตกนะครับมาจากฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตรงข้ามกัน นะครับ ครับ อันนี้อยู่กี่คน สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ รวมถึงนี่นายอำเภอมาเยี่ยม พวกเราไปไหน แล้วคุณยายได้อะไรกินข้าว กินของหวาน มาดูมาดูมาแลนะครับ นายก กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกำลังใจให้พวกเรา แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้ อย่าคิดว่าไม่เป็นไร เพราะบางทีมันเมื่อกี้เมื่อช่วงกลางวันตกที่ถ้าจะแจ้งนะครับ แจ้งทางฝ่ายปกครองของพวกเรา จะได้พาพวกเราไปในที่ปลอดภัย ไม่ต้อง
อ่ะ
อยู่นิ่งก่อนจับนิ่งก่อน
ไปส่องดูเออความเรียบร้อยให้เฉยมา เออเดินส่องดู
มาอยู่ครับบ้านบ้านบ้านนี้ไม่อยู่
อืม
โอ้บ้านนี้ไม่อยู่
อืม อ่ะมาต่อ
ไปไปหมดละไปไปบ้านนึงเอาไปเรื่อย อ่า อ่ะมาไปนี่ฮะ
มาปุ่ม ไป
โอ้
อันนี้ก็อยู่
เอาเลี้ยวเข้าไปเลยครับเลี้ยวเข้าไปเลย
แต่ว่าอยู่ในหลุม ตอนนี้ย้ายไปอยู่ในหลุมบังเกอร์แล้วครับ
เออเข้าไปในบ้านดิ
ทักทายนะ
ย้ายไปอยู่ในหลุม
เออเข้าไปทักทาย
ย้ายความปลอดภัย มียายอยู่คนเดียวกับหลาน
โอ้
ยายไปอยู่บังเกอร์นั่น ช่วย
อืม
จะช่วยดูแลในความ ประชาชน
โอ้บ้านรถหลายที่บ้าน โอ้
โอ้เป็นไงบ้างเนาะ มีท่อมีท่อครับ
เออไป
ฮะ
เจ้าของบ้านโทรมาใครโทรมา
มีผู้ช่วยใหม่เป็นลูกสาว
เป็นไงบ้างไอ้เนี่ย
ชาสัมผัสเป็นไง
เป็นไงแล้ว
จากเด็กมาอย่าง
มายังไม่มานี่
บ้าน โอ้ยของบ้านนี่เออเออเดี๋ยวถามชามาชาชาถามไหมรอแป๊บนึง
ไปฝึกให้ผมหน่อยนะ ครับ
พี่ถามเลย
ไม่ให้ผมถ่ายไว้เล่นๆเนาะ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ผ่านทหารเหมือนกันนะครับ เอ๊ะที่อยู่นะทหารพรานกรมสองหกศูนย์สี่
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
คุณเรียนรู้
ทุนเรียนรู้
ของหมู่บ้านคู่ขนาน
อืมของวันคืนนั้น
เคยมาอยู่มันเคยมาอยู่
รู้มันมาบ่อยจน
มาบ่อยจนเนาะ
ทุกปี
กีฬากัน
อ่ะแต่ว่า
เออ
ฮะ โอ้โหนี่แหละ
ผมพูดเล่นเฉยๆเด้อพี่เด้อ
เอารถ
แต่ก็ไม่มีร้าน เออเปิดแต่ร้าน เนี่ยถ้าจะทำข่าวกลางคืนร้านอาหารกลางคืนร้านอะไรก็ปิดหมดอย่างงี้เนาะ
ปิด
ได้นะนี่ก็ได้นะนี่นะ
ถ่ายหมด
ไปอีกอยู่
ไปเอง
นึกว่าพันตำรวจนะ เรียกเพื่อไว้เออ พวกสู้พวกทางไม้ให้นายไม่ได้นี่
ถูก
ไอ้พวกเสียงพวกอะไรเสียงไป ไกลยังทางเดียวอำเภอไกลยัง
กลาง
นะครับดูแลในเรื่องของความปลอดภัยและไม่ประมาทและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการ สดับรับฟังนะครับข่าวหรือในส่วนของเหตุการณ์ให้รายงานผู้กำกับทันทีนะครับเมื่อมีเหตุเร่งด่วนนะครับก็ให้พวกเราได้ยึดถือแล้วก็ ให้พวกเรานะครับได้ลาดตระเวน นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้หมู่บ้านด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกท่าน ยืนอยู่เคียงข้างพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณ